ป๊าดมือบักสตรอเบอรี่ข่อยใหญ่หลาย พูด ไม่ใหญ่อีหลีเด้พูด มันบ่นี่แต่หน่วยบ่งามเนาะ เออหน่วยใหญ่ๆเดี๋ยวจะปาดบักส้มอีกบ่นี่ ปาดส้มเขียวหวานกัน ส้มอีหยังบุส้มเขียวหวานนะมันว่า ส้มอ่า ส้มหยังเนาะออเรนจ์จูดแหมข่อยก็ปาดไปตามภาษาเขาแล้ววะ มาเบิ่งกันพี่น้อง
Two, no, shot the wrong person. I shot the wrong person.
เนื้อมันฉ่ำๆแหมส้มเขียวหวานบ้านนี่นะ จักมันเขาเจ้าปาดจังซี่บ่บุข่อยก็ปาดตามภาษาเขาแล้ว ถ้ามันกินง่ายๆล่ะเนาะ พอเห็นเขาเจ้าปาดน่ะ ปาดให้เป็นเปียงๆเป็นอันบ่เอาเปลือกมันออกเขาว่าข้าน ข้านแกะเอาแบบนี้มันจึงได้กินโลดเขาว่าเด้พุ่นน่ะงามคือหยังนี่พูนโอ้ยแซ่บหลาย ปาดกัน พุ่นน่ะ จะสะออนเนื้อมันพุ่นน่ะ เนื้อมันหวานๆเด้อของเจ้าเดี๋ยวข้อยสิชิมให้เบิ่ง อืม อื้อหือ ล้างแล้วเด้อมือน่ะ อย่ามาว่าบ่ล้างมือเด้อ <laughs> ล้างแล้วล้างแล้วมือข่อยน่ะ โอ้ย ขึ้นแล้ว พุ่นน่ะ ปาดผสมสไตล์ บ้านๆนี่ล่ะ อืม โอ้ยเหี่ย คุณแม่ หวานฉ่ำอีหลี หวานแบบ หวานเย็นๆเนาะใส่ตู้เย็นไว้โอ้แซ่บหลาย ส้มรุ่นนี้แซ่บอีหลี
Oh, I just missed I just missed it. Oh my god.
พุ่นน่ะมันจะเบิ่งเนื้อมัน ส้มฮ่องกง เขาเอิ้นหยังแมนดารินแหม บ้านเขาเอิ้นบักส้มหยังบุบ่แม่นบักส้มเขียวหวานเด้ บักส้มแซ่บๆนี่ล่ะ พุ่นน่ะเบิ่งเนื้อนะพุ่น บ่มีเม็ดมีเม็ดนำเขาล่ะ แซ่บบักคักพุ่นล่ะโลด ยังหน่วยน้อยหน่วยใหญ่ บ้านนี้มากินบักส้มเขียวหวานส้มบักส้มฮุบส้มอ่ะ บอกให้กินโลดทั้งพ่อทั้งลูกเขา เขาก็มัก วิตามินซีเนาะ นะ โอ้บอกตามตรงเนื้อมันฉ่ำอีหลี เนื้อฉ่ำเนื้อหวาน เดี๋ยวข่อยบอกแล้วเอ้ยข่อยเฮ็ดจานๆแล้วเราค่อยใส่เบิ่งจานใหญ่ๆพูนๆสองจานพู้นแหล้ว พวกเนื้อนี่คือทรงบ่ค่อยงามเนาะโอ้งามอยู่
No, I'm actually gonna do it.
เนื้อนี่เปลือกหนาๆบ่บางขึ้นหน่วยเมื่อกี้
Uh, three.
พุ่นนะ พุ่นนะหือทิ่มมือเจ้าของ อันนี้มันเป็นอันนั้นมันเป็นกระดานนะทิ่มนี่ก็เนาะ โอ้ได้สองจานใหญ่ๆทั้งผสมทั้งสตรอเบอรี่ บอกได้คำเดียวสุดยอด <laughs> สุดยอดเลยมันว่าเบิ่งดูพี่น้องงามบ่พุ่นน่ะจะเบิ่งจะเบิ่งจะเบิ่ง ได้สองจานเด้อมันธรรมดาเด้อพูด สองจานใหญ่ๆแบบนี้เลย มาเด้อพี่น้องกินผสมน้ำกัน